สวัสดีค่ะ จากช่องติ๋ว diy นะคะ วันนี้ติ๋วจะมาสอนการทำสายคล้องแมสแบบเก๋ๆค่ะนะคะ มีดาวแล้วก็มีลูกปัดอยู่ข้างในค่ะ เพิ่มความเก๋ให้กับสายคล้องแมสค่ะ เราชอบเราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะ ของติ๋วจะเริ่มด้วยเอ็นนะคะ ติ๋วจะใช้เอ็นเบอร์ 40 ค่ะในคลิปนี้ ลูกปัดกลม 4 มิลนะคะ ติ๋วจะเก็บไว้ในกระปุกนะคะ ค่ะ แล้วก็ลูกปัดกลม 6 มิลค่ะ คลิปนี้จะใช้ลูกปัด3แบบนะคะ แล้วก็รูปดาวค่ะ รูปดาวนี้จะมีรูอยู่แล้วนะคะ เพื่อสะดวกในการร้อยลูกปัด 6 มิลเข้าไปในช่องของลูกปัด คอยติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวเกี่ยวสายคล้องแมสค่ะ แล้วก็สต็อปเปอร์ค่ะ อุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะ อุปกรณ์เสริมอีกตัวคือคีมค่ะ จากนั้นเราก็ลูกปัด 6 มิลมาร้อยก่อนเลยนะคะ ตามด้วย 4 มิล 2 เม็ดนะคะ 6 มิล 1 เม็ด 4 มิลอีก 2 เม็ดค่ะ จากนั้นก็เอาลูกปัดลายดาวออกมาเรียงไว้เลยนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้ติ๋วจะใช้สีเหลืองกับสีเขียวนะคะ ส่วนเพื่อนๆชอบสีอะไรก็ตามใจชอบกันเลยนะคะ ค่ะ ติ๋วจะเรียงลายดาวไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นติ๋วก็จะหาลูกปัดที่อยู่ข้างในค่ะ เพื่อเป็นการจัดเรียงไว้จะได้ไม่เสียเวลาในการร้อยนะคะ ค่ะ เราร้อยลูกปัดตอนหัวไว้แล้ว เราก็ร้อยลูกปัด 6 มิลเข้าไปค่ะ ตามด้วยลายดาวนะคะ เอ็นก็จะโผล่ตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็ร้อย 6 มิลเข้าไปนะคะ ลูกปัด 6 มิลค่ะ แล้วเราก็เอาปลายไปร้อยอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้โผล่ด้านหัวค่ะ แล้วเราก็ดึงเอ็นนะคะ ปึ๊บ เป็นไง เรียบร้อย สวยงามค่ะ จากนั้นเราก็ร้อย 6 มิล แล้วก็ตามด้วย 4 มิลอีก 5 เม็ดนะคะ ค่ะ ลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวตรงกลางดาวเพื่อนๆจะใช้สีที่ตัดกันก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ร้อยดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ เอาปลายเอ็นมาอยู่ตรงกลาง แล้วก็เราก็ร้อย 6 มิลเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ร้อยไปที่หัวดาวค่ะ ออกมาเป็นไงคะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ เรามาดูลายกันอีกทีนะคะ ลายจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ดาว 3 ดวงก็ได้นะคะ จากนั้นในคลิปนี้ติ๋วก็จะใช้ 4 มิลอีก 10 เม็ดค่ะ ตามด้วย 6 มิล 1 เม็ดนะคะ ติ๋วจะร้อยไปเรื่อยๆจนความยาวตามที่เราติ๋วพอใจนะคะ ความยาวทั้งเส้นนี้ติ๋วจะใช้ 60 เซนนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ร้อยตามใจชอบเลยนะคะ ลายออกมาก็ประมาณนี้ค่ะ เราร้อยจนความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ สวยค่ะ เป็นสีพาสเทล จากนั้นเราก็จะมาเก็บให้เหมือนกันนะคะ เราต้องร้อยสีเขียวก่อนนะคะ เที่ยวนี้ค่ะ ร้อยเรื่อยๆ ดึง ความเก๋ไก๋ก็อยู่ตรงดาวเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะใช้กี่ดวงก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้ติ๋วจะใช้2ดวงค่ะ เราร้อยกันเสร็จ เราก็จะมาเก็บฝั่งตรงข้ามให้เหมือนกันนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เราก็เริ่มเทียบลายแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับติ๋วด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ติ๋วจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกค่ะ ส่วนใครที่สนใจอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ในเพจติ๋วสินค้า diy ค่ะ ค่ะ ถึงวิธีการเก็บสต็อปเปอร์แล้วนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เราสอดสานลงไปเลยค่ะ ดึงค่อยๆดึงนะคะ ติ๋วจะทำอย่างช้าๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ เราดึงให้เป็นห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็กด เราใช้คีมนะคะ ปลายแหลมกดเลยค่ะ เขาเรียกว่าคีมปากจิ้งจกก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็มีการแอบเอ็นไว้นะคะ ค่ะ ค่อยๆซ้อนเข้าไปค่ะ เราจะแอบเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพื่อให้เอ็นมันดูเรียบร้อยค่ะ เป็นไงโผล่มานิดนึงแล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะทำแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มดูกันนะคะ อุปกรณ์ของติ๋วนะ ติ๋วจะเก็บไว้ในกล่องทุกอันเลยค่ะ เพราะว่าเวลาสะดวกกับการจัดเก็บเวลาเราทำแล้วมันเหลือนะคะ เพราะอุปกรณ์เราใช้ไม่มากนะคะ ต่อเส้นค่ะ ฝั่งนี้เราดึงเอ็นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูวิธีการกดลงไปเลยนะคะ กดสต็อปเปอร์ลงไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ให้ชิดลูกปัดนะคะ จากนั้นเราก็จะเก็บเอ็นค่ะ เอ็นจะไปโผล่ตรงไหนเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยของงานค่ะ ค่ะ เพื่อนๆที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอามาโชว์ให้ติ๋วดูมั่งนะคะ ในเพจติ๋วสินค้า diy ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ไปทักเป็นเพื่อนกันค่ะ ค่ะ ลายออกมาแล้วสวยงาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับติ๋วด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ติ๋วจะมาแนะนำค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราวิธีการใส่สายแมสนะคะ เรากดลงไปนิดนึงค่ะ แล้วเราดึงเลยค่ะ นะ ปึ๊บ แมว เรียบร้อย ดูกันมาแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่นึกมันมือหรือสนใจอุปกรณ์นะคะ เอาไปทำในกิจการยามว่าง หรือว่าเอาไปให้ลูกๆหลานๆได้ทำเป็นกิจกรรมที่อยู่ในบ้านช่วงโควิดนี้นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ อุปกรณ์ติ๋วจะจัดเก็บไว้ในกระปุกค่ะ นี่เป็นส่วนที่เหลือที่ทำในสายคล้องแมสในชิ้นนี้แล้วนะคะ ยังเหลือทำได้อีกหลายเส้นค่ะ ติ๋วจะเก็บไว้ในกระปุกนะคะ เพราะเหมาะแก่การจัดเก็บเวลาเราทำและอุปกรณ์มันเหลือค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่มีลูกปัดอยู่แล้วหรืออุปกรณ์อยู่แล้วก็สามารถออกมาทำกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ติ๋วขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำสายคล้องแมสและมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ